สวัสดี พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่าน ผมในฐานะตัวแทนของพรรคไทยสยาม จะมาแถลงนโยบายด้านการคมนาคมของพรรคไทยสยามต่อนะครับ ต่อไปนะครับ โครงการด้านการคมนาคมทางอากาศ ของพรรคไทยสยาม ปัจจุบันการคมนาคมทางอากาศของประเทศไทย มีบริษัทเดินทางท่องเที่ยวและ ขนส่งสินค้าหลายบริษัท ทาง บางบริษัทก็ขาดทุน บางบริษัทก็ได้กำไรจากการบริหารของ คณะกรรมการบริษัท ทางพรรคไทยสยามมีโครงการที่จะให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลาง ทางการคมนาคมทางอากาศของทั่วโลก เพราะในปัจจุบันประเทศไทยมีสนามบินใหญ่ระดับนานาชาติ แบบสนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินดอนเมือง รวมทั้งสนามบินอู่ตะเภาแล้ว ทางพรรคไทยสยามมีโครงการที่จะให้มีสนามบินเกิดขึ้นทั่วประเทศ ถ้าเป็นไปได้อยากให้มีทุกจังหวัด ในประเทศไทยเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางท่องเที่ยวและขนส่งสินค้า โดยในการจัดตารางการบินจะจัดให้ ไม่เดินทางในเวลาเดียวกัน เพื่อลดการติดขัดในทางจราจรทางอากาศ 4. โครงการด้านอวกาศของพรรคไทยสยาม มีโครงการที่จะพัฒนา ดาวเทียม ของไทยเองให้ ก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศ นอกจากจะมีดาวเทียมสื่อสารแล้ว ก็จะมีดาวเทียมสำหรับสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ ดาวเทียมทางอุตุนิยมวิทยา โดยทั้งจะมีโครงการส่งยานอวกาศไปสำรวจดวงจันทร์เป็นของตัวเอง และจะพยายามมีสถานีอวกาศเป็นของตัวเองด้วย เพื่อการทดลองทางวิทยาศาสตร์ และปฏิบัติกิจกรรม ทางสำคัญอย่างอื่นของประเทศ นอกจากนี้ก็มีโครงการ ที่จะสร้างกล้องโทรทัศน์อวกาศเป็นของตัวเองด้วย เพื่อให้ ทันเทคโนโลยีของต่างประเทศที่ก้าวหน้า นอกจากนี้ก็มีโครงการจะสำรวจอวกาศ แบบประเทศที่พัฒนาแล้วด้านอวกาศอีกหลายอย่าง เช่น ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะพัฒนายานอวกาศที่มีความเร็วเหนือแสง เพราะทุกวันนี้ นอกวงการวิทยาศาสตร์ของโลกสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่ามีความเป็นไปได้ การสร้างยานอวกาศ ความเร็วเหนือแสง เพื่อที่จะสำรวจดาวดวงอื่นที่อยู่นอกระบบสุริยะจักรวาล โดยจะมีทั้งการควบคุมโดยหุ่นยนต์และมนุษย์ โครงการด้านการคมนาคมของพรรคไทยสยาม ก็เป็นเพียงโครงการย่อๆเสนอต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย ที่มีความสนใจด้าน คมนาคม